คู่ซี้เพื่อนใหม่ Volformer ตัวช่วยหน้าสวยผิวฟูดูสดใส ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลีค่ะ ผสานพลัง Ultraformer MPT กับ Volnewmer ค่ะยกระดับความเป๊ะ กรอบหน้าเรียวชัด ผิวสวยเป๊ะกว่าที่เคย รูขุมขนก็ชิด มันชิดมากนะคะ เมื่อก่อนมันไม่อย่างนี้นะ ผิวสวยจนเพื่อนทักมีอยู่จริง 40 แล้วเราจะแก่ได้อย่างไร มาลองเทียบรูปก่อนและหลังให้ดูกันชัดๆค่ะ พออายุมากขึ้นผิวหน้าก็เริ่มย้วยไม่รู้ตัว แก้มก็เริ่มห้อยถ่ายรูปไม่สวย แต่พอทำ Volformer เสร็จกรอบหน้าชัดทันทีออกงานได้เลยไม่ต้องพักหน้า ว้าว สวยจริงๆ
โปรแกรมแรก Volformer คือการใช้ Ultraformer MPT ยกกระชับคู่กับ Volnewmer burn fat ส่วนเกินและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ เริ่มจากเครื่อง Ultraformer MPT ที่เป็นเทคโนโลยียกกระชับรุ่นใหม่ล่าสุดจากเกาหลี ใช้เทคโนโลยี Micro Pulse ปล่อยพลังงานอัลตราซาวด์ได้ไวกว่าเดิมถึง 2.5 เท่า ทำให้เจ็บน้อยลงและส่งพลังงานได้ดีกว่าเดิมด้วย ทั้งแม่นยำทำให้ผิวกระชับ ยกหน้าได้ไวแต่อ่อนโยนต่อผิว และที่สำคัญนะคะ จะได้เรื่องของงานผิวด้วย ผิวละเอียดดูเนียนสวยไม่ต้องพักฟื้น ใช้หน้าได้ปกติเลยค่ะ แถมยังอยู่ได้นานถึง 6-12 เดือนด้วย Ultraformer MPT ดูแลลึกซึ้งถึงทุกชั้นผิว มีหัวอุปกรณ์ให้เลือกเยอะมากถึง 10 แบบ ทั้งหัวสลาย fat ใต้ผิวยกกระชับชั้นลึกและหัวใหม่ Ultra Boost เก็บงานผิวละเอียดหัวเครื่องมีหลายขนาดเข้าถึงได้ทุกจุด ความลึกที่ 2 มิลลิเมตรยิงชั้นผิวกระตุ้นคอลลาเจนฟื้นฟูความเรียบเนียน ความลึกที่ 3 มิลลิเมตรช่วยยกกระชับชั้นไขมันและชั้นกลาง และความลึกที่ 4.5 มิลลิเมตรยิงลงถึงชั้น SMAS เพื่อยกกรอบหน้าให้ชัดตึงแบบเห็นผล ตัวนี้แหละพระเอกของเรา เพราะให้ผลลัพธ์เท่ากับการผ่าตัดดึงหน้าเลยค่ะ ว้าว และยังมีหัวขนาดเล็กที่ใช้รอบดวงตาหรือบริเวณเล็กๆ ได้ด้วย ล้ำมาก โบโบจัดเต็ม 900 ช็อตเลยค่ะ ทั้งหน้าและคอ เน้นสลาย fat ทั่วใบหน้าแก้มเหนียงกรอบหน้า พร้อมกระชับผิวลึกถึงชั้น SMAS ชั้นเดียวกับการผ่าตัดดึงหน้า ไม่ต้องกลัวหน้าคล้อยหลังสลาย fat ค่ะ เป๊ะมาก ต่อมาเครื่องที่ 2 นะคะ Volnewmer ยกกระชับถึงชั้นหนังแท้ สลาย fat ลดแก้มเหนียงสร้างคอลลาเจน มีหัวให้เลือกถึง 4 หัว ที่ออกมาให้ใช้ได้กับทุกบริเวณ ทำได้ทั้งใบหน้าและลำตัวสำหรับ Volnewmer โบโบใช้ 600 ช็อตค่ะ กระชับมากผิวก็สวยใสขึ้น เกิดมา 40 ปีหน้าเป๊ะสุดชีวิตก็เพราะ 2 เครื่องนี้เลยค่ะ กรอบหน้าชัดผิวแน่นฟูรูขุมขนชิด เห็นผลไวใช้หน้าได้เลยไม่ต้องพักฟื้นต้อง Volformer เห็นผลยาวๆ 6-12 เดือน ใครๆก็ทักว่าหน้าตาสดใสแล้วก็ดูเด็กขึ้นมากค่ะ เพราะเป็นการ Synergist Energy ที่ยกกระชับทุกระดับชั้นผิว ถึงได้ปังขนาดนี้ สามารถเช็คเครื่องแท้ได้ที่ www.paragoncareth.com